ค่ะ ตามที่สัญญาไว้ว่าจะพามาชม downtown นะคะ ตอนนี้ก็จะพยายามมายืนอยู่ตรงกลาง downtown เลยเพื่อจะได้ให้เอ่อวิวทั้งหมดนะคะตรงนี้ฝั่งขวามือตรงถนนมอนเทเรย์นะคะก็ ก็จะไม่มีอะไรมากก็เหมือนกับตึกแถวบ้านเรานะคะ อย่างที่ว่านะคะก็ ก็จะเป็นตึกแถวธรรมดานะคะ ก็ ช่วงวันนี้วันเสาร์จะมีโอ้ no วันอาทิตย์เนาะก็จะมี Super Bowl นะคะ ก็ร้านรวงก็จะเป็นธรรมดา ก็จะไม่ ก็อย่างที่เห็นค่ะ เป็นร้านเอ่อบาร์เอยร้านขายของจุกจิก แต่เมืองนี้จะไม่เป็นเมืองใหญ่นะคะ เป็นเมืองธรรมดาที่ว่าเอ่อหาอะไรไม่ค่อยจะได้ ถ้าจะไปหา เอ่ออะไรดีๆก็ต้องเข้าเมืองนิดหนึ่ง แต่ก็มีเพียงพอที่เราจะเอ่อใช้ได้นะคะ ก็ธรรมดานะคะ แต่ฝั่งนี้ก็จะเป็นเอ่อร้านขายอาหารเม็กซิกัน อิตาเลียนมีหมดนะคะ เออเสียงรถจะดังไปนิดนึง แต่ก็ทนฟังนะคะ นี่ก็คือ downtown เล็กๆ มองเห็นฝั่งโน้นก็จะทะลุไปเอ่อถึงไกลสุดนะคะ ฝั่งขวานี่มาซ้ายนะคะ ก็จะเป็น ร้านอาหาร ช่วงวันอาทิตย์คนก็จะมา นั่งทานข้าวนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นแดดสบายๆ ถึงจะเป็นหน้าหนาวก็เถอะนะคะ แต่ก็ มีคนออกมานั่งทานอาหาร พาครอบครัวมานั่งเล่นนะคะดูสิคะ มองไปสุดตรงโน้นก็จะเป็นสุดที่มุมไกลๆโน้นนะคะ นี่นะคะ downtown Morgan Hill นะคะ ต้องเดินระวังหน่อยเดี๋ยวตกถนนรถชนตาย ก็จะไม่มีวิดีโอต่อไปให้ชมกันนะฮะ โอเค ขวาโน้นก็เป็นร้านอาหารอิตาเลียนนะคะ ก็จะ ธรรมดามากนะคะ เมืองเล็กๆ โอเค Vermont Street โอเค <laughs> นะคะก็โอเค แค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวจะโดนตกถนน เดี๋ยวเจอกันใหม่ บาย